สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรามาอยู่กันที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะฮะ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะฮะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ในทางของฝั่งชานชาลาทางที่ สี่ นะ ที่เราเห็นด้านหน้าในขณะนี้นะครับ มีตู้รถพ่วงนะครับ จอดอยู่ สาม คันนะฮะ โดยคันนี้นะครับก็จะเป็นบชสหนึ่งสามห้าห้านะครับ รถนั่ง พัดลมชั้นที่ สาม นะครับ ที่เราจะสามารถเห็นได้ทั่วไป แต่ทีเด็ดของคลิปนี้นะ ที่แอดมินพามาดู นี่นะครับ ก็ถัดจากบชสนี่เลยนะฮะ ก็จะเป็นนี่สวยงามมากเลยนะฮะ เป็นตู้รถไฟนะฮะ ที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่คุ้นกันนะครับ นี่สวยงามมากเลย มายนชมที่กรุงเทพหัวลำโพงนะฮะ โอ้โห สวยงามจริงๆนะ โดยคันนี้นะครับเป็นรถไฟไทยทำนะฮะ ไฟไทยทำนี่ก็จะเป็นในส่วนของ การที่นำวัสดุนะครับ และอุตสาหกรรมภายในประเทศนะครับ แล้วก็นำโดยนักวิจัยอะไรต่างๆ คนไทยนะมาผลิตรถไฟนี่นะครับ ก็ออกมาเป็นรถตู้โดยสารต้นแบบคันนี้นะครับ เพื่อจะวิ่งนะครับได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลยนะฮะนี่แล้วก็ใช้เป็นระบบห้ามล้อแบบลมอัดล้วนนะครับ สังเกตได้จากนี่นะฮะ วงกลมสีแดงล้วนก็เป็นลมอัดล้วนนั่นเองนะครับโอ้สวยงามมากเลยนะฮะเรามาคุยกันในส่วนของรายละเอียดนะครับของรถคันนี้กันสักหน่อยนะฮะ รถคันนี้นะครับเป็นรถไฟไทยทำโครงการวิจัยและพัฒนารถไฟโดยสารต้นแบบนะครับ โดยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ โดยก็ร่วมกับกิจการร่วมค้าไซโนเจนปิ่นเพชรจำกัด และรฟท.การรถไฟแห่งประเทศไทยครับ ภายใต้การสนับสนุนทุนวิจัยจากหน่วยงานบริหารและการจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะครับ เพื่อพัฒนาตู้รถไฟโดยสารต้นแบบนะครับ ที่เน้นการวิจัยพัฒนาและใช้ชิ้นส่วนประกอบผลิตรถไฟนะ ภายในประเทศเป็นหลักเลยนะฮะนี่นะก็เกิดขึ้นเป็นรถไฟไทยทำคันนี้นั่นเองนะครับ โดยคันนี้มีชื่อด้วยนะฮะเป็นชื่อ ของตู้นะครับ ชื่อว่าสุดขอบฟ้านะฮะสุดขอบฟ้า นี่นะครับ เป็น รถไฟตู้รถไฟแบบ Luxury Class นะครับทั้งหมด ยี่สิบห้า ที่นั่งนะฮะ ยี่สิบห้า ที่นั่งโดยจะแบ่งเป็น Super Luxury จำนวน แปด ที่นั่งครับ และเป็นแบบ Luxury จำนวน สิบเจ็ด ที่นั่งนะฮะ โอ้สวยงามจริงนะครับมุมนี้ รวมเป็น ยี่สิบห้า ที่นั่งนะครับ Super Luxury แปด ที่นั่ง Luxury จำนวน สิบเจ็ด ที่นั่งครับ และนอกจากนี้นะครับ ก็ยังใช้วัสดุและอุตสาหกรรมภายในประเทศนะครับ โดยคิดเป็น สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และนอกจากนี้นะครับก็ยังคิดเป็นถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในกรณีที่ไม่รวมแคร่รถไฟนะฮะก็ใช้ วัสดุและอุตสาหกรรมภายในประเทศไทยเราเองนี่นะ โอ้โหสวยงามสุดยอดเลยนะครับฝีมือคนไทยนะ โครงสร้างและตัวรถนะฮะก็ออกแบบ มาให้มีน้ำหนักนะฮะเบา กว่าการออกแบบโดยวิธีที่ถ่ายแรงสู่โครงประธานนะครับถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และพัฒนาแคร่รถไฟที่สามารถทำความเร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะนี่ เอามาชมกันนะครับ การวิจัยนี้ก็เป็นการสร้างระบบนิเวศนะครับและ ความเข้มแข็งให้กับอุตสาหกรรมระบบรางตลอดจนถึงห่วงโซ่การผลิตของไทยนะฮะ นี่นะครับสวยงามมากเลย เป็นประตูนะครับ พามาดูนะฮะ ก็ ผ่านการวิจัยอะไรต่างๆนะครับทดลอง ทดสอบอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีการวิ่งทดสอบ ตั้งแต่จากบ้านพลูตาหลวงนะครับซึ่งก็เป็นสถานีที่ทำการวิจัยและก็สร้างตัวรถนี้ขึ้นมานะครับไปยังสถานีรถไฟ องครักษ์นะฮะในอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับในช่วงหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็ในครั้งนี้ก็ได้มีการพ่วงจากบ้านพลูตาหลวงนะครับ มายัง กรุงเทพมหานครนะครับด้วยขบวน สองแปดสี่ สองแปดสี่ จากบ้านพลูตาหลวงนะครับ อ๋อตอนนี้ไม่ใช่บ้านพลูตาหลวงนะต้องขออภัยครับตอนนี้ สองแปดสี่ นั้นขยายต้นทางปลายทางนะครับ ไปอยู่ที่สถานีจุกเสม็ดแล้วนะฮะก็เป็นการพัฒนานะฮะ โครงข่าย ระบบรางของประเทศไทยอีกนะเนี่ย นี่นะรถไฟไทยทำ จอดอยู่ที่กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ แต่นอกจากนี้นะก็ยังมีทีเด็ดด้วยนะนี่ สถานีติดติดกันเลยนี่นะครับ ก็จะเป็นรถบฟกจุดป หมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หก รถโบกี้ไฟฟ้ากำลังนะฮะปรับอากาศ ที่นำ ซากรถไฟเก่านะครับคีฮะห้าสิบแปดนะครับ ดีเซลรางคีฮะห้าสิบแปดมาดัดแปลงเป็นตู้รถพ่วงนะครับ เป็นรถโบกี้ไฟฟ้ากำลังปรับอากาศนะครับที่ทำหน้าที่ผลิต และแจกจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับ นี่นะฮะบฟกจุดปหนึ่งหนึ่งศูนย์หกนะครับ อันนี้ดัดแปลงจากดีเซลรางคีฮะ ห้าสิบแปดนะครับที่ปลดระวางไปแล้วนะฮะ โดยดัดแปลงมาจากนี่นะครับก็บ้านพลูตาหลวงเช่นเดียวกันนะครับแต่ คนละส่วนนะครับกับ รถไฟต้นแบบนะฮะ ตัวนี้เกิดก่อนนะครับมาก่อน ก็เป็นตู้ที่ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับเพราะว่าแต่เดิมรถไฟไทยเรานะฮะ การผลิตกระแสไฟฟ้านั้นก็จะมีเครื่องปั่นไฟใต้ตู้ซึ่งจะส่งเสียงและ ตัวรถจะสั่นนะครับรบกวนผู้โดยสารนะฮะเช่นขบวนรถนอนอะไรต่างๆนะครับต่อมาก็ได้มีการสร้างตู้นี้นะฮะเป็นตู้สำหรับผลิตกระแสไฟโดยเฉพาะนะครับ สำหรับตู้โดยสารก็เชื่อมไฟนะจัมไฟเอา ก็เป็นการลด มลภาวะทางเสียงนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากเลย ถัดมานี่ก็รถไฟไทยทำนะ พามาดูนะครับพามาดู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ จะ on ไฟแล้ว ร้อนเหลือเกินร้อนเหลือเกิน on air ให้ครับ on air ด้วย on air ด้วย on air ด้วยขายสดเลยนะ
เนี่ยน่าเป็นแอร์นะครับ ด้านบนนี่ พามาดูนะฮะนวัตกรรมรถไฟไทยทำ แล้วก็รถโบกี้ไฟฟ้ากำลังนะครับที่เราดัดแปลงนะฮะ ดัดแปลงเองนะครับจากรถดีเซลรางที่ เลิกใช้งานแล้วนะฮะ เป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิดคุณค่านะครับ วันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ พามาดูรถไฟไทยทำนะฮะสวยงามจริงๆ โอ้ ฝีมือคนไทยเราเนี่ย ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะซึ่งแอดมินทราบมานะฮะอ่าเกือบลืมไปเลยว่าในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ที่แอดมินถ่ายคือวันที่สิบสองนะฮะวันพรุ่งนี้สิบสามพฤศจิกายนนะฮะก็จะพ่วงกับ ขบวนรถ ชานเมืองที่สามหกเจ็ด สามหกเจ็ดปลายทางชุมทางฉะเชิงเทรานะครับแต่ว่าจะไปตัดตู้นะครับที่พระจอมเกล้านะครับซึ่งก็จะเป็นสถาบันนะครับที่ พัฒนานะครับและคิดค้นวิจัยตัวรถนะครับ ซึ่งซึ่งนะนอกจากนี้ก็มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นคือไปจอดให้ ผู้คนนะครับได้สามารถขึ้นไปยนต์โฉมนะฮะบนตู้ได้ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับโดยรอบจำนวน ยี่สิบ คนเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะฮะพรุ่งนี้ นี่นะครับ แต่ไม่รู้แอดมินจะมีโอกาสจะได้ไปหรือเปล่านะครับ เออเสียดายอยู่เหมือนกันถ้าพรุ่งนี้ไม่ว่างนะ สวยงามจริงๆนะครับ <laughs> ไอ้เป็นผู้ว่าสวยงามจริงๆกี่ครั้งแล้วเนี่ยเพราะมันสวยจริงๆครับ ไม่อยากจะโม้นะอยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นกันจริงๆนะครับก็เป็นรถโดยสารต้นแบบที่ส่งมาที่กรุงเทพหัวลำโพงเพื่อให้ นำไปทดสอบระบบอะไรต่างๆนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์ ซับสไครบ์กดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงอีกครับ สำหรับคลิปนี้ต้องหลักจากลากันไปก่อนนะโอ้โหตื่นเต้นจนพูด ผิดพูดถูกเลยฮะคลิปนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ กับคลิปนี้คลิปรถไฟ ไทยทำ สวัสดีครับ